ครับผมวันนี้เราจะมาดูวิธีการเพิ่มบทบาทลงในเพจนะครับ การเพิ่มบทบาทในเพจก็หมายถึงว่าเราสร้างเพจมาแล้ว ให้คนเข้ามาดูแลเพจมาเป็นแอดมิน มาช่วยตอบคำถามลูกค้ามาช่วยโพสต์หรือว่ามาช่วยตั้งค่าเพจต่างๆนะครับผม โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่เพจที่เราจะทำการเพิ่มบทบาทแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่จุดสามขีดขวามือด้านบนนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกมาแล้วเราก็สไลด์ลงไปที่ด้านล่างนะครับ มาเจอคำว่าตั้งค่าความเป็นส่วนตัว เราก็กดตั้งค่าตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ ไปที่กดการตั้งค่าเพจเลย สไลด์ลงไปนะครับ ไปเจอคำว่าประสบการณ์ใหม่นะครับ ก็มาดูที่กุญแจตรงนี้ครับการเข้าถึงเพจนะครับคลิกเข้าไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มีผู้ดูแลเพจอยู่แล้วสองท่านนะครับ โอเค เราจะเพิ่มเข้าไปใหม่นะครับ ให้เรากดถัดไปเลย แล้วเราก็พิมพ์ชื่อเข้าไปนะ พิมพ์ชื่อเฟซของเขานะฮะให้ติ๊กว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้เขามีให้ติ๊กได้ครับ ตอนนี้เขามีให้ติ๊กได้สามอันนะครับ ส่วนสองอันล่างในติ๊กไม่ได้นะครับ โอเคเอาตามนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ หลังจากนั้นเราก็ใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านที่เป็นเฟซของเรานะครับ แล้วก็กดยืนยันเลยนะ ตอนนี้เขาบอกว่ารหัสผ่านไม่ถูกต้องอ่ะแต่ว่ามันแจ้งไว้ไม่ถูกต้องแต่ว่าคำเชิญถูกเชิญแล้วเนาะโอเคนะฮะแล้วผมก็จะไปที่เฟซได้ยินเสียงแจ้งเตือนมาแล้วครับ ก็ในใบแจ้งเตือนก็บอกว่าทุนถูกเชิญให้เข้ามาเป็นผู้ดูแลเพจนะครับ เราก็ตรวจสอบคำเชิญ กดยอมรับนะครับ โอเคอ่ะโอเค กดยอมรับแล้วนะครับ ก็ไปดูว่าชื่อที่เราเชิญไปเมื่อกี้มาหรือยังเอ่ยโอเคครับ ตอนนี้ก็คนที่เราเชิญเมื่อกี้เข้ามาแล้วนะครับ วิธีการสร้างบทบาทในเพจก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ